ระบบซูเปอร์ฟาโกไซติกเลือกโค้ดเป็นยี่ส่วนและทำการเชื่อมต่อ ระบบกำลังดาวน์โหลด 20% 50% 80% อะไรกัน นี่ฉันมีระบบ ระบบสามารถดูดกลืนทุกอย่างและเปลี่ยนเป็นพลังวิญญาณได้ คะแนนที่ได้รับจากการดูดกลืนไอเทม สามารถแลกเปลี่ยนเป็นไอเทมต่างๆได้ สายเลือดราชาอสูรสามารถทำให้สัตว์10,000 ตัวยอมจำนนและต้องใช้ 10,000 คะแนน หมัดมังกรฟ้ากรีดร้องต้องใช้ 1,000 คะแนน ต้าหวนตันสามารถรักษาพิษได้กว่า100 ชนิด ใช้ 100 คะแนน โอ้ อัศจรรย์มาก ว้าว ด้วยระบบที่ทรงพลังเช่นนี้ ฉันไม่ต้องกลัวใครอีกแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า นี่มันอะไรกัน ตระกูลเย่แห่งเมืองเหลียนหยุน จักรวรรดิซวนหยาง หัวของฉัน ตระกูลเย่ เย่ซวน ฉันผ่านระบบไปแล้ว อ๋อ มันข้ามไปที่ศพอีกครั้งโดยไม่ได้ตั้งใจ ตรงนี้ก็อาจจะแปลงงงๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ฉันควรจะถอนมั่นดีไหมนะ นายน้อย นายน้อยไม่ดีแล้วเจ้าค่ะ คุณหนูหลินเสวียเอ๋อมาขอถอนมั่น ตอนนี้อยู่ที่ห้องโถงของตระกูลแล้วเจ้าค่ะ <laughs> ตามคาด ครั้งนี้ฉันไม่สามารถจัดการไอ้สารเลวเหมือนฮีโร่ในการ์ตูนเรื่องอื่นๆ ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจเนื้อเรื่องดี ลิวเอ๋อมากับข้าไปที่ห้องโถง หลานสาวหลิน เราทั้งคู่มีสัญญาการแต่งงานกันเมื่อนานมาแล้ว และเรื่องการแต่งงานก็ถูกกล่าวมาโดยตระกูลหลินของเจ้าก่อน อีกไม่เกิน1 เดือนจะยกขึ้น ซึ่งมากเกินไป นี่ก็งงอีกละ ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรนะครับ มากเกินไป มาดูกันชัดๆว่านี่คืออะไร ยี่สวนไม่มีคุณสมบัติพอที่จะยกรองเท้าของข้าด้วยซ้ำ เทียนหยวนจงนั้นมีอำนาจสูงสุดในอาณาจักรซวนหยาง ตระกูลเย่ของเราเป็นเหมือนเมฆและโคลนเมื่อเทียบกับเทียนหยวนจง ซึ่งไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลย ก็จริงที่ตระกูลหลินจะมีหน้ามีตาหลังเกษียณ ก็แค่เทียนหยวนจงเท่านั้น มันไม่คุ้มที่จะมาพูดในสายตาของฉัน เย่ซวน สุดท้ายเจ้าก็กล้าออกมา อย่างไรก็ตาม เจ้ามีคุณสมบัติอะไรบ้าง ที่ขยะอย่างเจ้าจะพูดออกมาที่นี่ คุณสมบัติงั้นหรือ ข้าจะให้เจ้าดูเลยตอนนี้ เย่ซวนกำลังจะทำอะไรน่ะ ตั้งแต่เขากลายเป็นขยะ เขาไม่เคยโกรธขนาดนี้มาก่อนเลย เป็นไปได้ไหมว่าฐานการบ่มเพาะของเย่ซวนได้รับการฟื้นฟูแล้ว ลินเสวียเอ๋อ วันนี้ข้าจะบอกเจ้า ถึงค่าความหยิ่งของเจ้าต่อหน้าข้า เป็นไปไม่ได้ เด็กคนนั้นยังไม่ตายอีกหรือ โดนไปเต็มๆขนาดนั้น ระบบออกมาให้พวกมันเห็นถึงความสามารถกลืนกินของข้า ติ้งดองต้องใช้เงิน 10,000 ตำลึง เพื่อปลดล็อกฟังก์ชันของระบบ โปรดทำงานหนักต่อไป ฮะ ฉันกำลังถูกเล่นโดยระบบ งั้นเหรอเนี่ย ก็จบไปแล้วตอนที่1นะครับ จริงๆตอนเนี้ยต้องเป็นตอนที่2แต่ว่าตอนที่1เนี่ยมันเป็นแบบ เป็นบทนำก็เลยไม่ได้เอามาพากย์นะครับ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยที่ผมแปลเองนะครับ ก็ถ้าอ่านผิดประการใดก็ขออภัย ส่วนถ้าแปลผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบเรื่องนี้ก็กดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ